สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ใครที่ตามหา Hyundai H1 ราคาสุดคุ้มค่าถูกที่สุดในตลาดเพียง 579,000 บาทครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ วิ่งในกรุงเทพเท่านั้นนะครับ รถสีบรอนซ์สวยๆ งามๆเลยนะครับ ไมล์แท้นะครับ ไมล์ 190,000 กว่ากิโลครับ รถสวยๆ คุณภาพดี ราคาคุ้มค่าแบบนี้ต้องรีบแล้วนะครับ เพื่อนๆสมาชิกครับ ใครอยู่แถวกาญจนาภิเษกมาดูรถได้ครับ ต่างจังหวัดก็วิดีโอคอลดูได้นะครับ ที่ไหนก็ดูได้ครับ ใครตัดสินใจมองหารถอเนกประสงค์ Hyundai H1 คันนี้เป็นหนึ่งตัวเลือก ที่ต้องบอกว่าประหยัดเงินกันอย่างมากมายทีเดียวครับ ในท้องตลาดขายกันอยู่ประมาณ 600,000 กลางๆนะครับเพื่อนๆ แต่วันนี้ได้ราคาสุดคุ้มค่า 579,000 บาท ใครไม่รีบใครช้าอดแน่นอนครับ ภายในใสกริบเลยนะเพื่อนๆ VIP สุดๆนะครับ ขับดีมากๆ ขับเนียนมากๆ เกียร์สวยๆ งามๆเลยนะครับ ขับลื่นๆเลยนะ ใครสนใจรีบด่วนนะครับ เดี๋ยวมีเซลล์ดูแลให้ทุกขั้นตอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์บริการหลังการขายดีมากๆครับ สนใจโทร 0885845375 Hyundai H1 ครับ